สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า ก็อยู่ในแอป หมากรุกขั้นเทพออนไลน์นะครับ ก็จับคู่มาเจอกับท่านไซมอนนะครับเซียนหมากเหนือโลกนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับตีว่าเป็น หนึ่งพันสามร้อย นะครับ เป็นหมากสีแดงนะครับมาด้วยม้าเทียมนะครับ วันนี้ก็ขอนำเสนอตอนที่มีชื่อว่า เบี้ยสูงมรณะนะครับ ผู้ต่อสู้ก็เป็นอม้าเทียมโคนนำมาแบบนี้โคนนำเม็ดนะครับ เปิดไก่กาฟ้าก็เป็นม้าซ้ายนะครับ วันนี้ก็มาทำคลิปอยู่นอกสถานที่นะครับทางโล่งๆนะครับก็แถวแยกอุดมสุขนะครับ พอดีเอารถมาเข้าศูนย์นะครับ ก็ เสียงก็จะดังมีเสียงรบกวนบ้างนะครับมีเสียงรถลาวิ่งฝักไขว่นะครับก็ขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็กลัวเพื่อนๆจะเหงานะครับอ่ะ ก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันจังหวะนี้ก็ทิ่มริมไปครับ เพื่อเอาเปรียบเชิงเบี้ยนิดนึงนะครับคู่ต่อสู้กินตัดเข้าออกมาก็เอาเรือกินขึ้นไปครับ นะครับได้เปรียบเบี้ยในนิดนึงนะครับคู่ต่อสู้ขึ้นขุนอ่ะ จังหวะนี้ก็แทงเบี้ยสูงมรณะในตำแหน่งของเบี้ยสูงมรณะนะครับ ใส่โคนเข้าไปครับนะครับ โคนของคู่ต่อสู้จะเอายังไงครับในตำแหน่งนี้นะครับ กินเข้ามาครับกินเข้ามาก็เอาเบี้ยกินขึ้นไปครับ อืมเบี้ยเราก็ จะเป็นจุดอ่อนนะครับเพราะตอนนี้ยังไม่มีเบี้ยผูกถ้าเราดำนำเบี้ย จอจานขึ้นไปผูกเราจะโดนทิ่มสูงใส่ม้านะครับ จังหวะนี้เดี๋ยวคู่ต่อสู้จะเอาเรือมาต่อเรือเราแน่ๆนะครับ อืมอาจจะต้องเสียเบี้ยนะครับ ก็ ระเบิดเบี้ยนะครับระเบิดเบี้ยงองูขึ้นไปดีกว่าครับ เบี้ยที่อยู่บนเม็ดของเราเนี่ยนะครับ เบี้ยกลางกระดานครับดันระเบิดขึ้นไปเลยครับ ครับ เพื่อจะได้รื้อบ้านของคู่ต่อสู้นะครับ คู่ต่อสู้ทิ่มสูง ทิ่มสูงทั้งนั้นเราไหลโคนขึ้นไป เขาต่ออืม เขาต่อ อ่ะไหลโคนขึ้นไปครับ เขาต่อเรือเราแน่ๆครับ ต่อเรือก็จำเป็นต้องกินครับ กินขึ้นไปคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยริมกินเข้ามา ดันโคนขึ้นไปผูกเบี้ยเขาเอาเรือมาจับโคนมีปัญหาครับเรือด้าน ด้านซ้ายของเรานะครับยังไม่สามารถขึ้นไปใช้งานได้นะครับ ถ้างั้นก็ ระเบิดเบี้ยขึ้นไปเลยไหม ระเบิดเบี้ยขอไข่ขึ้นไปปูสามเข้าไป นะคู่ต่อสู้กินเบี้ย กินเบี้ยแล้วก็ทิ่มใส่โคนเลยได้โคนหนึ่งตัว ก็ ว่าอะไรก็ไปครับเปิดหน้าชนกันไปเลย เพื่อสร้างความชุลมุนนะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงเอ่ยในตำแหน่งนี้นะครับ กินเบี้ยไหม ก็คู่ต่อสู้ไม่กินเบี้ยนะครับเลือกที่จะถอยเม็ด เราก็ทิ่มปักเบี้ยใส่โคนเข้าไปครับในตำแหน่งของเบี้ยสูงมรณะ อีกหนึ่งตัวครับที่ตำแหน่งคอควายครับคอควายห้านะครับ ไล่โคนนะครับ โคนคงต้องถอยหลังกลับไปเอ้า มาแบบนี้นะครับ ปักโคนขึ้นมา เรากิน เขาเบี้ยกินขึ้นมาโอ้โหเบี้ยตรงกลางของคู่ต่อสู้ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากนะครับ จังหวะนี้ดันโคนขึ้นไปครับนะครับ คู่ต่อสู้มาจับกินโคนเราไม่ได้เราจะกินเบี้ย ก็แลกกันไปครับ คู่ต่อสู้ใช้ขุนมาผูกเบี้ยก่อนเราจะเอาเรือมาจับโคนเราทีหลัง อืม ถ้างั้นเรายกม้าขึ้นไปผูกครับ เขาจับโคนเราจะเอา ยกม้าขึ้นไปในตำแหน่งของม้าชงนนะครับชอช้างสามนะครับ ถ้าโดนจับกินโคนเราก็จะเอาม้าชงนกินเบี้ยเลยนะครับกินเบี้ยสองหนึ่งสละม้าแลกเบี้ยไปเลยนะครับ เพราะเบี้ยของเรามีตำแหน่งของเบี้ยชะเง้อหงายส่วนเบี้ยมรณะ ที่คอควายห้าเนี่ย อนาคตก็ต้อง ต้องรักษาเบี้ยตัวหนึ่งไว้นะครับยอมเสียเบี้ยตัวหนึ่ง อืมคู่ต่อสู้เอาเรือมาจับกินคนจริงๆครับ จังหวะนี้ก็ ว่ากันไปนะครับ คงต้องเอาเรือเอาม้ากินเบี้ยสองหนึ่งไล่ขุนลงไป กินเข้าไปครับปักเข้าไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับรุกครับ คู่ต่อสู้กินเข้ามาก็เอาม้ากินรุกเข้าไปอีกหนึ่งดอกครับ คู่ต่อสู้จะหลบไหมหลบแล้วนะครับ หงายเบี้ยไม่ได้ครับมาเขากินเอาม้ามากลับมาผูกโคนก่อนครับ ถ้าคู่ต่อสู้มารุกเราก็เอาม้ากินได้เลยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ สามารถเอาเม็ดไปบังได้นะครับคู่ต่อสู้กินเบี้ยเราฟรีไปแล้วนะครับ ก็เก็บขุนครับเก็บขุนเข้าป้อมเอาเรืออีกลำหนึ่งออกมาใช้งานนะครับ วันนี้ก็จะมีเสียงรถลานะครับขวักไขว่นะครับมีเสียงรบกวนบ้างก็ก็ขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ อ่ะว่ากันไปต่อนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้จะเอายังไงเอาเรือมากดม้า เอาเรือมากดม้า ยกโคนขึ้นไปเขากินตัดสองหนึ่งแยกล่างไม่ดีนะครับ ดันโคนขึ้นไปตรงๆได้ไหม ดันโคนขึ้นไปตรงๆหรือว่าเอาเม็ดขึ้นไป ถ้าคู่ต่อสู้เอาม้ามาต่อม้าล่ะเอาขุนหลบดีกว่าครับ ไม่ดีนะครับไม่ดีไม่ดี คู่ต่อสู้เอาม้ามาก็กินกินผูกเม็ดในตัว เอาเบี้ยมาก็กิน ม้ากินขุนกินก็กินโคนระดันโคนขึ้นไป ก็ยังพอทนครับยังมีเบี้ยชะเง้อหงายแล้วก็เบี้ยจุดอ่อนของสีแดงทางด้านปีกขวาก็ได้กินคืนอีกหนึ่งตัวก็ สูสีครับสูสี ว่ากันไปครับคู่ต่อสู้ลากเรือกลับไปแล้วนะครับ ลากเรือกลับไปแล้วก็ดันโคนขึ้นไปตรงๆครับเราจะไปไล่ม้า ในอนาคตนะครับ ก็ต้องดูจังหวะจากคนกันต่อครับไล่ม้าไปอีกทีนึงครับ ม้ากลับไปแล้ว ยกม้าขึ้นไปจับกินเบี้ยอีกทีหนึ่ง คู่ต่อสู้จะกดหรือเปล่า เอาม้ามาต่อม้ามาต่อม้ากินเข้าไปกินเบี้ยเข้าไปก่อนครับ ในอนาคตก็จะลุกคาดกินเม็ดนะครับ ทำให้เม็ดของคู่ต่อสู้มีปัญหานะครับ ถอยเม็ดกลับมาเราก็ถอยม้ากลับมาต่อม้าดีกว่าไหม ต่อม้ากลับมาม้ากินขุนกิน เรือกด เรือกดโคนเอาเรือไปผูกนะครับเรือได้ใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บขุนไป อืมอ่ะม้ากลับมาต่อม้าก่อนครับเดี๋ยวเราจะเก็บขุนไว้ทางด้านปีกขวานะครับมีเบี้ยบังไอ้ปีกซ้ายนะครับขอโทษทานอภัยด้วยนะครับ อ่ะ เราเสนอม้าเขาซื้อแล้วนะครับ ต้องเอาเรือมากดโคนเราแน่ๆนะครับ เอาเรือมากดโคนจริงๆครับ ก็เอาเรือมาผูกโคนไว้ก่อนนะครับ คู่ต่อสู้เอาขุนนะครับเอาขุนมาดันเบี้ยไว้เราถอยขุนครับ จะให้คู่ต่อสู้กินสองครับเอามากินเบี้ยสองหนึ่งนะครับโคนเรากินขึ้นไปแต่เราไม่กินครับเราจะปักโคนขึ้นไปตรงๆรุกกินเรือนะครับ คู่ต่อสู้จะหลงกลเราหรือเปล่าครับ นะครับก็วางศอกเล็กๆไว้นะครับ คู่ต่อสู้ท่านนี้ก็คะแนนพันประมาณพันสามก็ถือว่าถือว่า แน่ เพื่อให้เราเอาขุนกินเขาเอาม้ากินเบี้ย อยู่ตากดมากเกินไปนะครับ ดันขุนขึ้นไปตรงๆครับ เบี้ยจะรุกเราหรือเปล่า หรือเอาเม็ดลุก อ้าวกินม้าอ้าวโอ้ยเราลุกกินเรือไม่ได้นะครับก็เอาม้ากินลุกนะครับไม่เป็นไรครับนะครับเดี๋ยวเราไปตบเบี้ยทางด้านปีกซ้ายนะครับเอาเรือลุกไปกันก่อนหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็ เรือของสีแดงยังออกไปไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องผูกเบี้ยนะครับเบี้ยมีปัญหานะครับเราก็ โยกเรือไป ที่ไก่เก้าฟ้ารุกเพื่อให้ขุนไม่ต้องผูกเบี้ยนะครับเรือของสีแดงจะได้กลับไปช่วยเบี้ยทางด้านปีก ซ้ายไม่ทันนะครับขอถอยขุนมาครับ นะครับ เรือของสีแดงออกได้แล้วแต่เราจะเอา เรือไปกดกินเบี้ย นะครับถ้าหนีเบี้ยเราก็จะกินเบี้ยฟรีนะครับ ที่เม็ดผูกอยู่นะครับได้กินอีกทีตัวหนึ่งนะครับ ก็น่าจะเก็บเบี้ยสองตัวได้นะครับเอาเรือไปจับกินเบี้ยจังหวะนี้เราเอาโคนกินเบี้ยนะครับเสียเม็ดอีกหนึ่งตัวนะครับคู่ต่อสู้พลาดนะครับในตำแหน่งนี้ มีเบี้ยมากกว่าพอสมควรนะอ่ะคู่ต่อสู้ยอมไปยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับทางช่อง YouTube นะครับ หรือทางช่องทางอื่นนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับและพบกันใหม่ อี พี หน้าคลิปหน้าสวัสดีครับ